วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ เพื่อไทยเคลียร์แล้วเงินดิจิทัล10,000 บาทสรุปแจกผ่านเป๋าตังหรือบล็อกเชน เงินดิจิทัล10,000 บาทสรุปจะใช้บล็อกเชนหรือแอปพลิเคชันเป๋าตังกันแน่ล่าสุด รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง การคลังสังกัดพรรคเพื่อไทยเฉลยแล้ว วันที่ 6 กันยายน 2566 หลังจากวันนี้ชาวเน็ต มีการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่ยังหาข้อสรุปกันในตอนแรกไม่ได้ว่าตกลงแล้ว จะใช้ผ่านบล็อกเชนหรือเป๋าตังรายละเอียดข้อเท็จจริง เป็นยังไงแน่ ด้านนางสาวสิริกัญญา ต้นสกุล สส.พรรคก้าวไกลกล่าวถึงโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่รัฐบาลของนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี จะให้กับคนไทยทุกคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปว่า การทำนโยบายเงินดิจิทัลหากดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเชื่อว่าจะทำให้ เร็วกว่าการสร้างแอปใหม่ ซึ่งเหมาะกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ ท้ายนี้อย่าลืมกด ติดตามและกดถูก กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ